สวัสดีครับผม iallshop นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูสินค้าทั้งหมดในร้านของเราแบบยาวๆกันเลยครับสำหรับคลิปนี้จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมพร้อมกันนะครับ โอเคครับหลักๆสินค้าเราก็จะมีพวกหน้ากากนะครับ1นะฮะพวงกุญแจ2นะฮะมีด3นะฮะแล้วก็มีมีดตัวเล็กนะครับอยู่ในมีดเหมือนกันนะฮะแล้วก็จะเป็นพวก อุปกรณ์ต่างๆนะครับกระจุกกระจิกมากมายอุปกรณ์การตั้งแคมป์หรือว่าเป็นเก้าอี้พับได้หรือว่าเป็นกระบอง นะครับหรือว่าเป็นของเล่นนะฮะก็มีนะครับอ่ะเดี๋ยวลองมาดู ชุดหน้ากากกันก่อนแล้วกันนะครับโอเคครับตัวที่1เราเปิดกับหน้ากากคาบุกิครับนี่หน้ากากคาบุกิมี2สี พร้อมกับเขาอยู่ด้านหลังนะครับนี่งานพลาสติกแบบตัวนี้แข็งเลย ใส่ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับแต่เด็กต้องโตนิดนึงนี่สีแดง นะครับและนี่สีขาวนะครับคนชอบเยอะมากนะครับหน้ากากคาบุกิ เท่เลยนะตัวนี้ฟันสีทองสวย มาดูอันที่ 2 ครับ
Are you? We are Venom.
นี่อันที่2ผมให้เป็นหน้ากากเวนอมนะครับเวนอม สวยเลยนะครับสีดำมีอยู่2แบบเหมือนกันนะครับมีอันนี้แบบหนึ่ง นี่ครับและอันนี้แบบที่2นะครับแบบมีเหมือนมีคราบเลือดนะฮะ อันนี้งานด้านหลัง สวยงามเหมือนกันนะครับตัวนี้เป็นพลาสติกแข็ง ใส่ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เหมือนกัน ไปดูตัวต่อไปครับอ่ะมาถึงตัวที่3ครับตัวนี้เป็นหน้ากากตัวตลกนะครับตัวนี้หน้ากากสวยมากตัวนี้แต่ตัวนี้งานใหญ่ครับด้านหลังพลาสติก ดูรายละเอียดดีนะครับตัวนี้รายละเอียดดี โอเคครับไปตัวต่อไปครับ ตัวที่4นะครับตัวนี้หน้ากากจากเรื่องซอ สวยเหมือนกันสวยเหมือนกันตัวนี้ใส่ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีสายรัดกระชับหน้างานพลาสติกแข็ง สวยเลยสวยเลย นี่ไปตัวต่อไปครับมาถึงตัวที่5ของเรานะครับเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับหน้ากาก DJ Marshmallow นะครับ มีตะข่ายปิดหน้าพร้อมกับสายรัด สายรัดหลัง นี่มีโฟมกันหน้าด้วยนะครับ สวยเหมือนกันตัวนี้ ไปตัวต่อไปครับตัวที่6แล้วนะครับตัวที่6ตัวนี้ก็เป็นหน้ากากตัวตลกเหมือนกันนะครับเป็นกระต่ายมีจมูกสีแดงๆด้วย อันนี้หมุนใส่เข้าไปได้เลยนะครับนี่เป็นอย่างนี้ ตัวนี้ใส่ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เหมือนกัน งาน น่ารักน่ารักใส่กับผมอัลโฟนะครับ <laughs> โอเคตัวต่อไปครับตัวที่7ผมให้เป็นหน้ากากแบทแมนแล้วกันนะครับอันนี้เป็นสีทองสีมาใหม่นะครับสีดำตอนนี้หมดนะครับสีดำก็ดำทึบๆเลยสวย ลูกค้าก็ให้ความสนใจเยอะนะครับหน้ากากแบทแมนครึ่งหน้าใส่ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เหมือนกัน ไปครับตัวต่อไปนี่เป็นหน้ากากตัวที่8นะครับผม มีโฟมกันหน้านี่พลาสติกอันนี้ใส่รัดแบบหนาเลยนะฮะ ใส่ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เหมือนกันนะแต่ผู้ใหญ่แบบอาจจะเลยหน้านิดนึงนะครับตอนนั้นผมใส่แล้วไปตัวต่อไปครับตัวที่9นะครับผมให้เป็นหน้ากากยิ้มสยองแล้วกันนะครับมีประมาณ5แบบ มีหน้า5แบบอันนี้ลูกค้าชอบมาก ลูกค้าสั่งเยอะนะครับตัวนี้เดี๋ยวนะผมให้ดู นี่นะครับแล้วก็มีตาเลือดแล้วก็มีหน้ายิ้มหน้าบึ้งนะครับหน้าสายฟ้า นี่ตาเลือด อันนี้งานมันนิ่มนะครับใส่ง่ายนี่หน้ายิ้มงานมันนิ่มเลยยืดหยุ่นมากนี่สายรัดด้านหลังหนานะครับมีโฟมด้วย สายตัวต่อไปครับรายการที่10เป็นหน้ากากPredator นะครับสีทองกับสีเงินสวยมากแล้วก็มีหมุดแยกมาอย่างนี้นี่วันนั้นผมใส่ สีทองกับสีเงินนี่สีเงินนะฮะ สวยสวยเลยสวยๆเลยนะครับผม นี่เขาจะใส่หมุดให้อย่างนี้ด้านหลังก็เป็นสายยางรัดหนาอยู่ ใส่ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เหมือนกันนะฮะตัวนี้ก็ใหญ่นิดนึงไปตัวต่อไปตัวที่11นะฮะจากเด็กชื่อดังนะครับนี่ตัวนี้ นี่หน้ากากดาลีนะฮะมี2แบบผมมี2แบบ2สีนะครับ แล้วก็อีกอันนึงเป็นสีไข่ผมจะรีวิวของในร้านทั้งหมดนะครับ ที่เราขาย นี่สวยเหมือนกันสวยเหมือนกันแล้วอันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับตัวที่12ผมให้เป็น Black Panther แล้วกันนะครับอันนี้ไม่ได้เรียงตามอะไรเรียงตามรายการที่เรามีนะครับ ตัวนี้แข็งเหมือนกันรายละเอียดสวย ขออภัยนะครับที่ไม่ได้เอาพลาสติกออกนะครับ นี่รายการที่12นี่รายการที่13นะครับเป็นหน้ากาก Ant-Man ฮีโร่จิ๋วของเราอีกหนึ่งตัวนะครับนี่ก็งานสวย ไปต่อครับ แล้วก็หน้ากากสไปเดอร์แมนนะครับมี2สีแต่ตัวนี้ไม่ได้มีแสงไม่ได้มีไฟครับเป็นธรรมดา ใช่ครับเหมาะสำหรับเด็กเลยพลาสติก สวยงามมาครับแล้วก็ตัวนี้เป็นหน้ากากอะไรนะไลเวทพังนะครับเป็นเหมือนหน้ากากขับรถ มีหนามด้วยพังๆนะครับ ตาเป็นเหมือนตะข่าย นี่สีเงินมีหลายสีอยู่นะตัวนี้ ใส่ขับรถได้เท่ดี นี่ฮะ สีดำก็มีนะครับสีทองก็มี ต่อครับ ไปต่อเรามาเปิดกันที่หน้ากากแฮกเกอร์ของเราเลยดีกว่านะครับหน้ากากแฮกเกอร์มีหลายสี สีครีมก็มีนะครับสีดำก็มี สีเงินก็มีครับนี่เงินเงาเงาวิ้งเลยฮะ ตัวนี้เงินเงาสวยสวยนะครับตัวนี้นี่ด้านหลังเขาจะเป็นอย่างนี้ มีโฟมกันหน้ามีอีกหลายสีนะครับอยู่ข้างใต้ สีทองเนี่ยคนชอบเยอะสีทองครับทองประกายเงางามสวยมาก ตัวงานนี้มีเกือบ10แบบได้นะครับไอตัวแฮกเกอร์เนี่ยฮะมีงานแบบเหมือนริ้วๆไม้ๆ สีเทาสีเทาสีดำ สีขาวอะไรพวกนี้ครับมีเยอะอยู่นะครับเดี๋ยวยังไง ดูได้นะครับผมมี ลิงก์สั่งซื้อไว้ทักมาดูได้ก็ได้ทักมาสอบถามก็ได้นะครับไปต่อครับ เซตนี้ก็จะเป็นของเกมนะครับ Payday 2นี่มีตัวนี้มีอยู่4แบบด้วยกันโหตอนนี้ตัวใหญ่ มีราคาเลยครับงานสวยสีก็สวย นี่4แบบ แล้วก็ตัวนี้ นี่ครับดูมันใหญ่มากเลยนะฮะ <laughs> ถัดไปก็จะมีของหน้ากากจิ้งจอกของดาบพิฆาตอสูรนะครับ
理由を知った僕を連れて進め。
มีอยู่3แบบ3ตัวละครด้วยกัน นะผมจำชื่อไม่ได้ขออภัยนะครับมีอะไรนะซาบิโตะโอ้โหทันจิโร่นะฮะ แล้วอีกตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ
จำชื่อไม่ได้
แล้วก็เป็นงานหน้ากากหมาป่าสวรรค์นะครับผมเรียกว่าหมาป่าสวรรค์มี2สีนะครับมีสีทอง ด้านหลัง สีทองกับสีเงิน นี่ สวยเลยสวยเลย แล้วก็มาต่อกันที่หน้ากากเดอะฮักของเรานะครับนี่หน้ากากเดอะฮักเหมาะสำหรับเด็กนะครับ งานสวย อันนี้แกะไว้นะครับตัวอย่าง ไปต่อครับอันนี้ก็เป็นหน้ากากจากเรื่องStar Wars นะครับนี่มี2แบบเลยมีสีดำกับสีขาว นี่ Star Wars สวยเหมือนกันนะครับมันจะเป็นพลาสติกแบบนิ่มๆเลยยืดหยุ่นมากใส่ง่ายทั้งเด็กและผู้ใหญ่ นี่รายละเอียดงานนะครับ ไปต่อครับนี้กัปตันอเมริกานะครับเหมาะสำหรับเด็ก เหมาะสำหรับเด็กเลย มีตัว A ด้วยด้านหลังใส่ได้ครึ่งหน้าเหมือนกันนะฮะสวยงาม อันนี้เป็นหน้ากาก จากสุก13นะครับ อันนี้ด้านหลังอันนี้ต้องไปติดเอา3มุมนะครับนี่มันเป็นป๊อกแป๊กติดได้มีหลายแบบนะครับหลายสี นี่ครับก็จะมีพวกสี ครีม สีดำก็มีนะครับสีดำ สีดำแล้วก็เป็นแบบโอ้เป็นเลือดช้ำเลือดช้ำหนองนะฮะ <laughs> ช้ำเลือดสีทองอะไรเงี้ยแล้วแต่คนชอบนะครับ ยังไม่หมดนะครับมาต่อที่หน้ากากกะโหลกกะโหลกครึ่งหน้านะครับใส่กับแว่นดำๆโคตรเท่นะตัวนี้ นี่มีโฟมกัน มีสายรัดหน้ามีหลายสีนะมีสีทองด้วยมีสีดำ ดำสนิทแล้วก็สีแดงก็มีนะฮะ เดี๋ยวนะ สีทองสีเงิน นี่ครับสีแดง สีแดงแดง โอเคนะครับไปต่อครับไปกันต่อครับเรานี่เป็นหน้ากากกระต่ายนะตอนนี้เหลือแต่สีขาวด้านนะหน้ากากกระต่ายนะบันนี่น่ารักน่ารักนะมันจะมีสีดำที่ลูกค้าชอบนะครับ
ไปกันต่อ
แต่ตอนนี้งานยังไม่มาเลยไม่ได้เปิดให้ดู
Wow.
ด้านหลังนะครับ สาวๆชอบนะเนี่ยทำไปเล่นไป <laughs> ไปต่อครับในนี้ก็เป็นงานรวมนะครับมีหน้ากาก อะไรนะ หน้ากากผีไร้หน้านะครับมีสองสีสีม่วงครับนี่ผีไร้หน้าสีม่วงกับสีดำนี่คนก็ชอบนะครับนี่บางๆงานบางๆน่ารักน่ารัก สีดำอยู่ไหนเอ่ย นี่ครับสีดำ งานก็จะหมดแล้วนะครับ ชุบชุบชุบนี่สวยงาม นี่หน้ากากโจ๊กเกอร์นะครับหน้ากากโจ๊กเกอร์นี่ตัวใหญ่เลยนะตัวใหญ่ตัวแข็งแรงมีผมแล้วก็แบบไม่มีผมนะครับแล้วแต่คนชอบ แบบมีผมติดมาด้วยนะครับ นะฮะหลอนๆนะหลอนๆเลยบอกเลยตอนแรกแฟนผมกลัวเลยฮะ ผมตั้งไว้เด่นไปหน่อยแล้วก็อีกตัวไม่มีผม นี่ งานสวยเหมือนกันแต่ติดผมมาไม่ติดผมนะครับ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้ โอเค หน้ากากปลาเขียวนะครับตัวเดียวตอนนี้เป็นยางซิลิโคนนะครับมีลูกตาเหมือนตาตุ๊กตาเนี่ยแข็งๆโคตรเท่นะตัวนี้แต่มันมีกลิ่นยางนะครับซิลิโคนตามภาษา <laughs> นารูโตะนะครับตัวนี้ ตัวนี้ ผมสั่งมาใหม่ตอนแรกอะบางแบบบางไม่สวยเลยครับผมไม่กล้าขายเลยอะตัวนั้นอะ ตัวนี้สั่งมาใหม่แล้วหนาละหนาแล้วก็ดูดีขึ้นเยอะครับ โอเคนะครับตัวนี้เป็นหน้ากากธานอสตัวนี้ใหญ่ ใหญ่สวยทรงพลัง สีก็นะครับแล้วก็มีหน้ากากจิ้งจอกของ
ดีนะตัวนี้เดี๋ยว
เกม Fortnite ก็สวยอันนี้ตัวใหญ่นะครับเป็นหน้ากากจิ้งจอกตัวใหญ่เลย แต่งานสวยรายละเอียดดีเลยฮะนี่ดูสีตรงสีตา อ่ะต่อมาครับนี่เป็นหน้ากากจิ้งจอกเหมือนกันนะฮะจากหน่วยอันบุนะ มี3สีมีสีน้ำเงินนะฮะมีสีแดงแล้วก็มีขอบสีดำ แล้วแต่คนชอบนะครับนี่เป็นงานนิ่ม มีสายรัด เป็นพลาสติกแบบนิ่มๆเลยนะครับตัวนี้ยืดหยุ่นมากแล้วก็อันนี้เป็นหน้ากากปีศาจตาเดียวนะครับปีศาจตาเดียวมีกระดิ่งด้วยมีแบบมีเห็นตาแล้วก็มีกับปิดตานะครับ นี่ สองแบบนะฮะตัวนี้ ก็เป็นพลาสติกนิ่มๆเหมือนกันงานใส่ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีโฟมกันหน้าผากด้วยสวย มีกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งอ่ะต่อด้วยหน้ากากจากการ์ตูนบีทเทพมรณะนะฮะ สวยเลยบางใคร ไม่รู้นะฮะ <laughs> สวยนะครับสวยมีทั้งเต็มหน้าแล้วก็ครึ่งหน้านะครับ ตอนเป็นครึ่ง holo ก็มีนะนี่โหผมสั่งสีอื่นมาด้วยสีนี้สวยมาก ดำเขียวแล้วมีสีน้ำเงินสีทอง สีทองก็สวยครึ่งหน้าข้างหลังเป็นอย่างนี้นะครับเป็นสายรัด ครึ่งหัว ก็มีสีดำนี่สีดำนะขอบดำ สีม่วงโอ้ยสวยสวยจริงนะครับสวยจริงนะครับ ไปต่อครับตัวต่อไปครับนี่ก็เป็นหน้ากากโกโกวาคิมิซึมิดะนะฮะ <laughs> พร้อมส่งนะ อันนี้ในภาพมันลงไว้ตัวใหญ่นะครับนี่มันได้ประมาณนี้เองนะครับผมสั่งมา 2-3 ล้านแล้วได้ประมาณนี้เองหลังๆก็ไม่ค่อยสั่งละ นี่ของบอสนะหน้ากากบอสตรงหน้าบอสมีโฟมกันหน้าด้วย ตาเป็นตะแกรงแต่เป็นพลาสติกนะครับตรงตานี่ฮะ ประมาณนี้วงกลมก็ได้วงแค่นี้นะฮะในภาพมันวงใหญ่แต่ว่าของจริงมาก็ได้วงแค่นี้ผมก็ไม่รู้ทำไงนะ ว่ากลัวลิขสิทธิ์มั้งไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> โอเคไปต่อครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับ หน้ากากทั้งหมดของเรานะครับอันนี้ผมก็กำลังทยอยเข้ามาเรื่อยๆครับก็โอ้ เยอะเลยนะครับคลิปนี้ก็ยาวนิดนึงนะครับก็ เดี๋ยวเราไป ต่อกันดีกว่านะครับกับที่เหลือเดี๋ยวผมจะยังไม่ลงรายละเอียดเยอะแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยมาต่อกันใหม่โอเคครับตรงนี้เป็นสติกเกอร์นี่สติกเกอร์ด้านบนสติกเกอร์การ์ตูนนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปไม่ได้ แหมนี่สติกเกอร์การ์ตูนอันนี้เป็นพวงกุญแจ รูปซิปไว้เปิดขวดนี่ดู โคตรเท่ฮะตัวนี้โคตรเท่ นี่ไว้เปิดขวดครับรูปซิปอันนี้เป็นอุปกรณ์ตีปิงปองเหมือนไว้เล่นปิงปองครับนี่ ฮะ ไว้เล่นคนเดียวตีกระถานสนุกอันนี้ก็สนุก อันนี้ไม่มีอะไร อันนี้ผมจะปล่อยไปเลยนะครับ อันนี้กล่องใส่นมนะครับกล่องใส่นมก็มี นี่ก็ไม่มีอะไรนะครับนี่พวกเคสโทรศัพท์เลยพวกนี้รกหน่อยฮะ อันนี้เป็น ที่ตีแบตนะนี่เก้าอี้พับ นี่เก้าอี้พับเหมือนกันเดี๋ยวผมยังไม่ได้ลงรายละเอียดได้ดูนะครับ นี่เป็นขวดน้ำพับได้นี่เป็นแก้ว อันนี้แก้วพลาสติกพับได้นะครับส่วนนี้พวกนี้มันพวกพวงกุญแจ หมดไปเยอะนะครับนี่ค้อนเปิดขวด อันนี้ก็ขายดีกล่องเก็บอุปกรณ์นะฮะ นี่พวงกุญแจน่ารักน่ารักก็มีนะครับ อันนี้ก็เป็นพวงกุญแจไฟแช็ก นี่พวงกุญแจการ์ตูนน่ารักน่ารักพวงกุญแจแมวกวักนะฮะ ถุงเก็บน้ำนี่กันกระแทกมุมโอ้โหผมขายหลายหลายอย่างนะครับ <laughs> อันนี้เป็นที่เปิดขวดถุงมือทานอสนะครับนี่อยู่ในตรงนี้มีงานพร้อมส่งอยู่เยอะอยู่อันนี้ตัวเล็ก เปิดขวดทานอสแบบเล็กนะครับนี่ มีที่เปิดขวด มีพวงกุญแจห้อยด้วยนะสองอันเลยอันนี้ก็มีนี่ เปิดขวดได้มีพวงกุญแจห้อย อยู่ตรงนี้มีหลายสีเลย อันนี้ก็เป็นแก้วน้ำนะครับนี่เป็นแก้วน้ำพับได้ขายไม่ค่อยออก <laughs> ขายไม่ค่อยออกครับแก้วน้ำนี่ก็ถุงน้ำพับได้ขายไม่ค่อยได้เอาไว้ลึกๆหน่อย จานร่อน ไอ้ยะ นี่ก็ลกหน่อยนะครับไม่ได้จัดเลยนี่ก็เป็นกระบองตัวทีกระบองฮิบาวารินะครับจากรีบอน นี่ ตัวนี้ครับ นี่แล้วก็จะมีพวกกระเป๋าคิตตี้ก็มีนะฮะโอ้โหขายเยอะแยะกันไปหมดเลยเชียวเลยนะฮะกระเป๋าคิตตี้ น่ารัก หลายแบบเลยครับกระเป๋าคิตตี้สติกเกอร์ นี่สติกเกอร์คิตตี้ <laughs> แผ่นไอชุดหนึ่งมีตั้ง5แบบนะครับสติกเกอร์คิตตี้ นี่กระเป๋า ส่วนโซนนี้เป็นมีดนะครับโซนนี้มีดจิ๋ว ลูกค้าก็นิยมกันเยอะเหมือนกันนะลูกค้า มีดเล่มเล็กๆเข้าไปทำคอนเทนต์กันนะฮะ มีหลายแบบเลยนะครับมีทั้งมีดมีทั้งขวานนี่มีขวานจิ๋วด้วย เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้แล้วกันนะฮะ ขวานจิ๋วอันนี้มีดจิ๋วมีดอิโต้จิ๋ว นี่ก็เป็นมีดเหมือนกันมีดทรงต่างๆมีดทรงเหรียญ มีดบัคนะครับมีดบัค เขียน USA แต่มาจากจีนครับมีดกรงเล็บ มีมีดกรงเล็บด้วย นี่พวงกุญแจ พวงกุญแจก็มีหลายแบบนะพวงกุญแจเปิดขวดพวงกุญแจติดไฟนะฮะ พวงกุญแจนารูโตะ นี่อย่างพวงกุญแจเปิดขวดนี่ก็เข้าท่าดีฮะใส่กับห้อยกับกุญแจข้างล่างก็เป็นพวงกุญแจ และนี่ก็เป็นมีดนะครับตัวนี้มีด แบบมีเกรดหน่อย แพงหน่อยครับขายไม่ค่อยออกครับมันแพงผมขายแพงนะเพราะมันมาแพง <laughs> นี่นะครับแล้วก็มีด ด้านล่างก็เป็นขวดน้ำนะครับนี่เป็นมีดบาริซองนะครับนี่ขายมีดบาริซองคนสนใจเยอะนะครับมีดบาริซองเป็นมีดควงนะครับ มีดฝึกควงมีแบบหวีแล้วก็มีแบบตัวกลม นี่ครับเอาไปควงได้ งานอย่างสวยมีสีให้เลือกด้วยนะครับตัวนี้ มีสีดำสีเงินแล้วก็สีรุ้ง นี่ก็เป็นพวงกุญแจการ์ตูนนะครับน่ารักน่ารัก เคสโทรศัพท์นะตรงนี้เคสโทรศัพท์ก็มีขาย อันนี้ผมขายของหัวเว่ยนะครับอันนี้แก้วขวดเก็บน้ำก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเคครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับสินค้าในร้านของเราก็เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับมันละเอียดแค่หน้ากาก เดี๋ยวอันอื่นค่อยมาว่ากันนะครับใครที่อยากได้สินค้าตัวไหนก็สามารถทักมาสอบถามผมได้เลยนะครับผมจะใช้คำว่า iallshop นะครับ iallshop เลยหน้าดำๆนะครับผมเอง ทักเข้ามาถามได้ผมดูแลแต่เพียงผู้เดียวนะครับไม่มีใคร ครับคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตาม iallshop ด้วยกันนะครับนี่เป็นสินค้าจากทางจีนนะครับใครอยากได้อะไรก็ทักมาถามผมได้นะฮะหรือใครอยากให้นำเข้าอะไรให้ก็ลองทักมาดูได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ